โอเคทำงานของเขาไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
เอาไปนี่เอาตีนส้นตีนเลย ไอ้โอ้ มาแล้วเย่ได้ตัวสักทีฉันก็ได้ฉันของอัปเกรดมาเหมือนกันเยสอัปเกรดได้เฉย ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร เอ๊ะ
เอาฉันน่ะ ใช่ด้วยอย่างแรง โอ้ยแถมไม่รอตัวอีกรอด้วย
เอาล่ะพวกเราปฏิบัติการบุกฐานสกิบิดี้
รับไปนะเพื่อนขอบใจมากไม่เป็นไร เตรียมพร้อมนะพร้อม